สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆเลยนะครับ เรื่องเอ่อหลักปฏิบัติสำคัญในพุทธศาสนาที่เรียกว่า ไตรสิกขา
ค่ะ
เราอ้างอิงจากคลิปคู่มือมนุษย์ ไตรสิกขาของช่อง Bees Book นะครับ จะมาดูกันว่า ไอ้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคืออะไร มันเกี่ยวกันยังไง
ค่ะ แล้วตามคลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ว่ามันเป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเองยังไง แล้วก็นำไปสู่การเอ่อการคลายความยึดมั่นถือมั่น ที่เรียกว่าอุปาทานได้ยังไง
อืม ซึ่งประเด็นน่าสนใจคือคลิปนี้เขาชี้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาจ๋านะคะ แต่เป็นกระบวนการที่ใครๆ ก็ใช้ทำความเข้าใจตัวเองให้เป็นอิสระทางใจได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่เอ่อขั้นแรกเลยไหมครับ ศีล
ได้เลยค่ะ
ปกติเราก็จะเข้าใจว่าศีลคือ ไม่ทำชั่ว ไม่เบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่น อย่างศีลห้าอะไรแบบเนี้ย แต่ในคลิปนี้เขามองลึกลงไปกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าทำดีแล้วได้บุญหรือสังคมสงบสุขอย่างเดียวนะคะ แต่เน้นเลยว่าศีลเนี่ยมันเป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือเตรียมความพร้อมด่านแรกเลย
เตรียมความพร้อมยังไงนะครับ
ก็คือทำให้ชีวิตเรามันไม่วุ่นวาย ลดเรื่องกวนใจจากภายนอกอะค่ะ พอชีวิตมันเรียบๆ ไม่ต้องไปก่อเรื่องเดือดร้อนให้ใครหรือให้ตัวเองเนี่ย จิตใจมันก็จะอยู่ในสภาพที่เอ่อปกติหน่อย
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งความปกตินี่แหละค่ะคือปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่จะส่งเสริมให้เราทำสมาธิในขั้นต่อไปได้ง่ายขึ้น เหมือนเราต้องเตรียมพื้นที่ให้มันสะอาดสะอาดโล่ง ๆ ก่อนจะทำงานสำคัญนะคะ
เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนเคลียร์โต๊ะก่อนเริ่มทำงาน พอมีศีลเป็นฐานแล้ว จิตเริ่มนิ่งขึ้น ก็มาถึงขั้นที่สองคือ สมาธิ อันนี้หลายคนอาจจะนึกถึงภาพแบบนั่งนิ่ง ๆ เลย
อ่าใช่ค่ะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเขาอธิบายชัดกว่านั้น คือสมาธิในที่นี้ไม่ใช่แค่นิ่งแบบท่อนไม้นะคะ แต่มันต้องมีลักษณะที่เรียกว่ากัมมนีโย
กัมมนีโย
ค่ะ คือจิตที่มันพร้อมใช้งานนะคะ มีความตั้งมั่น แต่ก็มีความอ่อนโยน นุ่มนวล ควรแก่การงาน คือพร้อมที่จะเอาไปใช้คิดพิจารณาต่อยอดทางปัญญา ไม่ใช่แค่สงบเฉยๆ
อ๋อ เหมือนเครื่องมือที่ลับคมไว้แล้ว พร้อมหยิบมาใช้ ไม่ใช่แค่เก็บเข้ากรุ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งสมาธิแบบนี้จริง ๆ มันก็จำเป็นกับทุกเรื่องนะ แม้แต่เรื่องทางโลก เด็กนักเรียนจะคิดเลขก็ต้องใช้สมาธิ
ครับผม
แต่ในทางพุทธเนี่ยคือการฝึกให้มันสูงกว่าระดับธรรมชาติ จนจิตมันมีพลัง มีความสามารถพิเศษขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เขาก็แตะเรื่องอุตริมนุสธรรมนิดหนึ่งนะคะ ว่ามันอาจเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่เป้าหมายหลัก แล้วก็เป็นสิ่งที่พระไม่ควรอวดอ้างด้วย
การจะฝึกจิตให้มันพร้อมใช้งานขนาดนั้นได้นี่ คงต้องใช้ความอดทนน่าดูเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝน ความเพียร
แล้วยิ่งยุคนี้สิ่งเร้ามันเยอะมากๆเลย สมาธินี่ดูจะ เอ่อท้าทายแต่ก็ยิ่งจำเป็นมากๆเลย ไม่ใช่เรื่องล้าสมัยเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คลิปนี้ก็เน้นว่ายิ่งโลกวุ่นวาย สมาธิยิ่งจำเป็น ไม่ใช่เรื่องงมงายอะไรเลย
ครับ แล้วพอเราได้สมาธิที่มันกัมมนีโยแล้วเนี่ย มันก็จะส่งพลังไปสู่ขั้นสุดท้าย
คือปัญญาค่ะ
ปัญญาคำนี้ก็กว้างอีกแล้ว ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ ใช่แค่ความรู้เยอะๆ ความฉลาดคิดวิเคราะห์หรือเปล่า
ลึกกว่านั้นค่ะ ไม่ใช่แค่การคิดตามเหตุผล หรือความรู้จำจากตำรานะคะ แต่เป็นความเห็นแจ้งหรืออินไซต์ที่มันผุดขึ้นมาเองข้างใน
เห็นแจ้ง
ค่ะ มันเกิดจากการที่เราเอาประสบการณ์ในชีวิตจริงๆเนี่ยแหละค่ะ เรื่องที่มันกระทบใจเราแรงๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มาพิจารณาซ้ำๆ จนเห็นความจริงของมันว่า เออ มันไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์นะ มันไม่มีตัวตนจริงแท้อนัตตานะ
อืม
พอเห็นอย่างนี้ด้วยใจจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่คิดเอานะคะ ผลที่ตามมาคือความรู้สึกเออเบื่อหน่าย คลายความอยากในสิ่งที่เคยยึดติดมากๆอะค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเอ่อการอ่านรีวิวร้านอาหาร กับการได้ไปกินเองจนรู้รสรู้ซึ้งถึงความอร่อยหรือไม่อร่อยจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เทียบได้เลยค่ะ คือมันต้องเจอเองรู้สึกเอง แล้วความเบื่อหน่ายที่ว่าเนี่ย ฟังเผินๆเหมือนไม่ดีนะคะ แต่จริงๆมันคือผลพวงที่แยกไม่ออกจากความเห็นแจ้งเลย
อ๋อ มันมาคู่กัน
ค่ะ เพราะพอเราเห็นแจ้งในความจริงแล้วเนี่ย ไอ้ความหลงความยึดติดเดิมๆมันก็คลายลง มันทำให้เกิดการเอ่อถอยห่างทางจิตใจออกมาจากการเป็นทาสของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่รักหรือสิ่งที่ชังก็ตาม
จิตมันก็เริ่มเป็นอิสระมากขึ้น
ใช่ค่ะ นั่นแหละคือประตูสู่วิมุตติหรือความหลุดพ้น ในคลิปเขาย้ำคำสอนพระพุทธเจ้าเลยว่า คนเราบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่ศีลหรือสมาธิอย่างเดียว สองอย่างแรกเป็นฐานสนับสนุน แต่ปัญญานี่แหละคือตัวตัดเชือกแห่งความยึดมั่นหรืออุปาทานสี่โดยตรงเลย
กระจ่างเลยครับ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมความเชื่อมโยงของทั้ง สาม อัน ศีล สมาธิ ปัญญา มันทำงานส่งเสริมกันยังไงนะครับ
มันเป็นลำดับขั้นที่ต่อเนื่องและเกื้อกูลกันค่ะ คือศีลทำให้ชีวิตสงบไม่วุ่นวายใช่ไหมคะ ก็เป็นพื้นฐานให้เราฝึกสมาธิได้ง่ายขึ้น
ครับ
พอเราฝึกจนได้สมาธิที่มันดีพอ คือที่บอกว่ากัมมนีโย
อืม
จิตมันก็จะมีกำลัง มีความพร้อม เหมือนมีแว่นขยายหรือกล้องจุลทรรศน์ที่ดี
อ๋อ ทำให้เห็นอะไรชัดขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ชัดขึ้น หรือสามารถน้อมจิตที่มีกำลังสมาธินี่แหละ ไปพิจารณาปัญหาหรือสภาวะธรรมต่างๆ จนมันเกิดปัญญา หรือความเห็นแจ้งขึ้นมาได้ ปัญหาที่เคยคิดไม่ตก อาจจะปิ๊งแวบขึ้นมาในตอนที่จิตเป็นสมาธินี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วตัวปัญญากับสมาธิเองล่ะครับ มันส่งเสริมกันกลับไปกลับมาด้วยไหม
แน่นอนเลยค่ะ เป็นวงจรที่เกื้อหนุนกันเลย พอเราเกิดปัญญาเข้าใจอะไรชัดเจนขึ้น มันก็จะทำให้เรารู้วิธีฝึกสมาธิให้มันดีขึ้นละเอียดขึ้นได้อีก
อืมอืม
แล้วพอสมาธิเรามีกำลังมากขึ้น ปัญญามันก็จะยิ่งคมชัดลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก มันพัฒนาไปด้วยกันค่ะ
สรุปได้ว่า ไตรสิกขาตามที่คลิปนี้นำเสนอเนี่ย มันคือเส้นทางการฝึกฝนตนเองที่เอ่อเป็นระบบมากๆเลยนะครับ
แน่นอนเลยค่ะ
จากการปรับพฤติกรรมภายนอกให้ดี ศีล
อืม
แล้วก็มาฝึกเครื่องมือข้างในคือจิตให้มันทรงพลังพร้อมใช้ สมาธิ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เครื่องมือที่คมกริบเนี่ยไปสร้างความเข้าใจแจ้งในความจริง เพื่อนำไปสู่อิสรภาพทางใจอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากคลิปนะคะ ที่อาจจะทำให้พุทธศาสนาเอ่อมีความพิเศษเฉพาะตัว
ครับ
คือการให้ความสำคัญสูงสุดกับปัญญา ในฐานะหนทางสู่อิสรภาพที่สมบูรณ์แบบจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าทำดีแล้วมีความสุข หรือมีจิตสงบ หรือแม้แต่มีพลังพิเศษอะไรต่าง
แต่เป็นการปลดแอกตัวเอง
ๆใช่ค่ะ ปลดแอกตัวเองจากการเป็นทาสของทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่อำนาจเหนือธรรมชาติที่เราอาจจะเคยเชื่อหรือกลัว ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า หรือว่าอิสรภาพที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะอยู่ที่การปฏิวัติมุมมองที่เรามีต่อโลกและตัวเราเองในระดับที่ลึกที่สุด ผ่านความเห็นแจ้งแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ